เอาอีกแล้วเล่นตะกร้อกันอีกแล้ว ไม่มีวันใดที่จะไม่เล่นตะกร้อ
อื่นเนี่ย
อื่นโพงนี่อื่นโรงเรียนปิด
แมวเนี่ยมือกับว่าเล่นตะกร้อสัตว์
อื่นมันเสาอ่ะสัตว์
แต่ว่ามีวันไหนที่เล่นตะกร้อไอ้เหี้ย มึน ใหญ่ ว่าใจวิ่งเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห ว้าวเดี๋ยวว่ามึงอะ
กูขี้เกียจว่าอ่ะไม่หาสัตว์
ทายคือมันจะไม่เงียน
มีไว้ให้พองมึง
พองอ่ะ
พอง
พองอ่ะ
พอง
พองอ่ะ
อันนี้คือลูกตะเชิด
พองอันนี้คือลูกเดยองเดยอง
นี่คือลูกตะเชิด
ยองแม่ยืนนั่น
แม่ชื่อนุชนะ พ่อชื่อเชิด
มันจะแค่สามนาทีเหรอ
กูส้นตีนนะ กูส้นตีนนะไอเนี่ย เดี๋ยวเป็นหรอก ยอนี่นี่มีโชเบโชเบโชเบ นี่เดี๋ยวได้เป็นละแล้วโชเบกันอีกแล้วโชเบกันอีกแล้ว นี่ส่งให้ลูก จิตใจ เป็นเลยโชเบนัก เป็นพวกเสือกนั่งอยู่ข้าง
ยืมรองเท้านะครับคน
อยากแม่
ช่างภาพ
ช่างภาพ
ถ้าตอนเท้านี่
เอารองเท้าไปเลยรองเท้าไปเลยรองเท้าไปเลยเอาสองข้างเลย
ของกู
เอาใส่สองข้างก็จะได้ถนัดเฮ้ย
เขาเรียกว่าแฟชั่น
แฟชั่นแฟชั่น ไอหมอนี่วิ่งดีให้ใส่รองเท้าของช่างภาพไปแล้ว
ทุย
แฮ่
ใครทำภาพไปสิ
ไม่อยากถ่ายไม่อยากเห็นหน้าคนมันหล่อ
หน้าตาก็ หาตัวเองเลย
โอ้มือต่อตาย
กูรอ ไม่ถ่ายรูปกูแม่ เพียงจ่ายลงเฟซบุ๊กเองได้
ลงปล่อยแมงมัน
รูปกู
<laughs> ไม่ได้รูปมึงก็รูปกูล่ะ พวกที่เล่นตะกร้อนี่ก็รูปกูทั้งนั้นแหละ
จัด
มาแล้ว
แต่จ้า
เมื่อกี้ที่ถ่ายไปแล้วก้มหน้าลูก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 
ลูกตาจอด
เออ
เชิด
นี่อ่ะ ไอ้คนตี
โอ้ยปีดาโอ้
อันไอ้อัน
ย
เล่นหนึ่งถ้วยยี่
เออตัดเนี่ยเฮ้ยเหี้ยดิ ตัด แม่งตายวะ อ่ะยอมแล้ว จด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อืม คุณดัก เฮ้ยจิ๋ว
<laughs> ไปไกลเลยทีเนี้ย นี่เด็กคนนี้ไม่เบ้ครับห้องสองครับสองครับ อยู่มสองมสองเท่านั้นนะครับมีสองครับหนึ่งสองสองครับเด็กสองครับ
กูวสาม
ตีอะมึงหลีมือมสอง แต่เนี่ยเมื่อกี้สองครับหนึ่งเด็กติงตอง
ไอคนไทยเด็กปัญญาอ่อน
เออเด็กเรียนดีเลย เด็กเล่นเกมนั่งนะเด็กเล่นเกมเด็กเล่นเกมเด็กเล่นเกม
เว้ย
นี่โชเวแล้วโชเวโชเว ลิง โชเวเลยลิงลิง เอ้ยไม่ใช่ฟุตบอลจริงนะเว้ย <laughs>
เฮ้ย
อ้าวโชเวอีกแล้วสองคนนี้หลอกลิงหลอกลิงหลอกลิง
กิน
ลูกกระทิงครับลูกกระทิง ไปแล้ววิ่งไล่เตะกระจุยกระจายเลยครับโอ้ย